รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
สวัสดีครับ Ad Inbox ครับ ครับผมก๊อฟเป็นไงบ้างฮะช่วงนี้โอ้โห
ช่วงนี้มีข่าวสารเต็มที่เลย
ครับผม
มีข่าวในส่วนของอุปกรณ์ตัวใหม่ของเสี่ยวมี่มาแล้ว
โอ้โหงั้นเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าพี่อัปเดตข่าวก่อนเสี่ยวมี่นะครับก็คือข่าวที่พี่ไปงานมา
เป็นงานไหนมาครับ
งานสัมมนานะครับ
เขาเชิญใช่ไหมฮะ
โอ้โหจัดเองเลยแหละครับผม
จัดแล้ว อะไรครับ
งานนี้ครับพี่ว่างาน IoT Day Thailand 2015 นะฮะ
Internet of Things
Internet of Things นะครับโอ้โห
เป็นงานดีๆแน่นอน
เป็นการที่ทางนิตยสาร Windows IT Pro แล้วก็Enterprise IT Pro แล้วก็ eWorld นะครับได้ร่วมกันจัดงานเกี่ยวกับเรื่องของ Internet of Things เรียกได้ว่ามีผู้เข้าร่วมสัมมนาเป็นจำนวนมากพร้อมทั้ง vendor นะฮะ เทคโนโลยีทางด้าน IT เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาโชว์กัน
ผมรู้สึกว่าผมเห็นอันนึงที่เป็นตู้เย็นเนี่ย
ตู้เย็นอัจฉริยะจากทางพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะฮะอันนี้เนี่ยจะมาวัดค่าไฟที่ใช้นะฮะวางตำแหน่งของอาหารที่เราอยู่ในตู้เย็นว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่นอกจากนั้นก็ยังมีผู้เข้าร่วมงานนะไม่ว่าจะเป็น
นะ โอ้
Cat Telecom นะฮะ Fortinet Zebra Dell Cherwan นะครับ
ครับผม
D-Link Elong Fiberroam นะครับ HP แล้วก็ Cyclomate นะครับผมเนี่ยทั้งหลายก็มาโชว์เทคโนโลยีกันอย่าง
ผมเห็นในงานนี้ผมเลยไปร่วมด้วยโอ้โห
ไปร่วมด้วย
เรียกว่าทุกอย่างคืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าถึงทุกอย่างนะครับ
แน่นอนที่สุดเลยครับผม
ครับเมื่อกี้นี่ข่าวบกใช่ไหม
ครับผม
ข่าวผมก็เป็นเกี่ยวกับเสี่ยวมี่ที่ผมบอกเดี๋ยวนี้เขาผลิตเครื่องกรองน้ำแล้วนะ
อ้าวเหรอฮะ
เขาใช่ครับเขาพัฒนาขนาดที่เรียกว่าจากสมาร์ทโฟนเป็นเครื่องกรองน้ำ
แปลกแปลกจริงๆนะฮะ
นะครับแล้วเขาบอกว่าตรวจจับคุณภาพน้ำได้ด้วย
เหรอครับ
ครับเขาชื่อว่ามี่โดยเจ้าเครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นเครื่องกรองน้ำขนาดเล็กที่สวยน่ารักน่ารักนะครับโดยระบบกรองน้ำแบบ
ครับ
Reverse Osmosis เนี่ยโดยการติดตั้งง่ายๆแค่ติดตั้ง
ง่ายๆนะครับ
กับตัว ก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำบ้านเราเนี่ยนะ
ตัวติดเลยติดหัวเลยปุ๊บสามารถกรองน้ำได้ทันที
ฮะ โอ้โหมีระบบ reverse osmosis ก็แจ๋วอะดิงี้
นะครับเรียกกรองน้ำในระบบเขาเรียกว่าละเอียดเลยนะนอกจากนั้นนะพี่จุดเด่นของตัวนี้เนี่ยครับก็คือตรงในเรื่องของการใช้ร่วมกับสมาร์ทโฟนแน่นอนเขาก็มีแอปพลิเคชันในการตรวจเช็คไส้กรองของเขาว่ามีคุณสมบัติยังไงอย่างเช่นสมมติว่าเราใช้น้ำทุกวันเครื่องกรองน้ำใครจะรู้ล่ะว่าไส้กรองนี้ใกล้จะเสื่อมแล้วถูกไหมเราก็ต้องเตรียมซื้อ
ฮะ ครับ อืม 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 ใช่ครับ ถูกต้อง
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
ดีมากเลย
นะครับเหมือน Internet of Things ที่พี่พูดเลย
โอ้โหนี่คือเป็นเทคโนโลยีในเกี่ยวกับ smart home ใช้ในบ้านเนี่ยพวกเครื่องกรองน้ำพวกอะไรพวกนี้นะครับ
นะครับน่าสนใจทีเดียว
นี่ก็เป็นข่าวไอทีนะฮะที่เรามาอัปเดตกันก็อัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องของ IoT ตัว Smart Home ที่ก๊อฟแนะนำไป
นะครับ
นะครับแต่อย่าลืมก่อนที่เราจะไปอัปเดตแอปพลิเคชันกันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตรงกิจกรรม
ใช่ร่วมสนุก
อย่าลืมร่วมสนุกด้วย
ผมนี่ส่ง
ส่ง
ไม่ได้ครับ
นะไม่ได้นะโอเค
ถ้าส่งได้ที่ผมส่งไปแล้วนะอยากได้ไปที่พักเหมือนกัน
ครับผมเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับบ้านพักนะฮะก็มามอบให้กับผู้โชคดีแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไงครับ
อ่า นะครับ
รายการ Ad Inbox ร่วมกับหัวหินบ้านพัก จัดกิจกรรมร่วมสนุก เพียงคุณแสดงความคิดเห็นว่าชอบช่วงใดของรายการ Ad Inbox มากที่สุด โดยส่งคำตอบผ่าน SMS 4111779 ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 3-7 สิงหาคม 2558 หากคำตอบไหนถูกใจทางรายการ รับไปเลย แพ็กเกจที่พัก 2 วัน 1 คืน จากหัวหินบ้านพัก มูลค่า 7,000 บาท 1 รางวัล ประกาศผู้โชคดีภายในวันที่ 14 สิงหาคม 2558 อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ คุณผู้ชมคะ เคยเล่นเกมคลาสสิกอย่างการต่อจิ๊กซอว์กันมาบ้างหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ค่ะไข่มุกมีแอปพลิเคชันเกมที่จะมาช่วยฝึกสมาธิ ฝึกการเรียนรู้นะคะแล้วก็การจดจำรวมถึงการช่างสังเกตให้กับคุณผู้ชม กับแอปพลิเคชันเกมต่อจิ๊กซอว์นะคะที่มีชื่อว่า Jigty Jigsaw Puzzle ค่ะ Jigty Jigsaw Puzzle เป็นแอปพลิเคชันเกมปริศนาจิ๊กซอว์ที่สามารถเล่นได้ทั้งครอบครัว โดยแอปพลิเคชันนี้จะมีรูปภาพจิ๊กซอว์สวยๆให้เลือกมากมาย ซึ่งมีรูปร่างที่ไม่ซ้ำกันค่ะ สำหรับการต่อนั้นก็ง่ายมากเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ทั่วๆไป และเราสามารถหมุนได้ถึง 4 ทิศทางด้วย อีกทั้งยังมีเกมสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ โดยการเพิ่มระดับความยากได้สูงสุดถึง 625 ตัว หรือจะนำรูปภาพของเรามาเปลี่ยนให้เป็นจิ๊กซอว์ได้อีกด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะลองฝึกสมาธินะคะด้วยการต่อจิ๊กซอว์สนุกๆแบบนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ที่ App Store และ Google Play วันนี้ไข่มุกก็ขอตัวไปฝึกสมาธิก่อนละกันนะคะ คุณผู้ชมพักสักครู่เดียวแล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ Ad Inbox ค่ะ